เย้ กลับมาอยู่กันต่อกับพวกเรานะครับกับรายการธนบุรีวาไรตี
ธนบุรีวาไรตี้
นะค้รับอยู่กับผมนะครับไผ่แล้วก็พี่แมนลุงแมนนะครับ
ครับผม ตกปาก ตกปากที่สคริปต์นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยเออ
สงสัยถ้าเป็นลุงแมนนี่เป็นปู่
โอ้โหเป็นปู่เฮ้ยนี่พี่วินฮักนี่ดูหน้าเด็กอยู่เลย
โอ้โห ครับผม
นะครับดูดิถ้าเทียบกับพี่แมนครับผม ก็ไม่น่าพูดไปพูดมาก็วนไปอยู่แถวนี้ยังไม่พูดดีกว่าเดี๋ยวเจ็บตัว
เออทีมงานนะมีใบประเมิน พี เจ ไหมฮะ
ทำไมครับ อย่าเลยอย่าเลยนะครับแน่นอนนะใครอยากจะพูดคุยกับเรานะครับกับรายการของเรารวมไปถึงพี่พิณฮักรักไทยนะครับศูนย์แปดตองหนึ่งสองห้าส่งออกมาได้เยอะๆเลยนะครับจะชมว่าพิธีกรหล่อนะครับหรือว่าแขกรับเชิญเราหล่อก็ได้เออ
ครับ ใช่แล้วนะฮะ พิธีกรเนี่ยหล่อแต่แขกรับเชิญหล่อมาก
ครับ อะไรหล่อม่วง
เออหล่อมาก
หล่อฝุดๆจุงเบยนะครับตรงนี้นะครับ
ต้องบอกอย่างนี้นะฮะ มาเข้าถึงเนื้อหาของเราต่อนะครับกับคุณพิณฮักรักไทยนะครับ
ฮะ ครับผมตรงนี้
พูดถึง
เมื่อกี้อ่านะครับเมื่อกี้ร้องไปแล้วนะครับส่งท้ายเบรกเมื่อกี้นะครับน้ำตาอาบกุหลาบแดงเออ
เอ็มวี พูดถึงเอ็มวีกันบ้าง ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนที่จะพูดถึง เอ็ม วีเนี่ยเรามาพูดถึงอัลบั้มก่อนดีกว่า
ครับ อ่า
มีทั้งหมดกี่เพลงครับพี่
ครับผม
สิบเพลงครับ
สิบเพลงนะครับ
สิบเพลง นะครับที่กำลังจะปล่อยออกมานะครับตอนนี้อยู่อยู่
ใช่ครับ ทำทำเสร็จหมดแล้ว
ทำเสร็จหมดแล้วนะครับรอวางอย่างเดียว
ทำเสร็จหมดแล้ว
ใช่ครับ
นะครับก็เอาไปวางนะครับแถว
ตามตลาดผักตลาด
ครับผมไม่ใช่นี่ โอ้โหไม่ธรรมดา
ไอเราก็อุตส่าห์ตั้งใจฟัง แม่
วางตามร้านขายเทปสิเออเดี๋ยวนี้ไม่เทปแล้วนี่เดี๋ยวต้องเรียกว่า
เออ
อ่าซีดี
ซีดี ซีดี
อันนี้ก็ ดูกันได้นะครับ
ครับ ฮะ
วิธีการพูดของพี่เจไผ่ยังบอกว่าวางแผงเทปนะ
ว่าออกเทปนะครับส่ง message
ออก ยังจะ ยังจะออกเทปอยู่นะ
ออกเทปส่ง message
นี่ ถ้าเสร็จแล้วยังไงแพ็กลิงก์มาบอกด้วย
เออโหยแล้วก็เก่าไปนะครับสิบเพลงในอัลบั้มนี้นะครับมีเพลงไหนนะครับที่เป็นเพลงจังหวะแบบหมอลำอีกไหมฮะอันนี้
อ่าฮะ
ก็มีฮักน้องแฮงแต่ก็แต่งสุดยอดแล้วก็อีกสองสามเพลงนะครับ
ครับ โอ้โหนี่
ครับผม
มีเพลงช้าอยู่สี่เพลง
มีเพลงช้าอยู่สี่เพลงนี่คือคือถือว่าแบบอัลบั้มของเราเนี่ยเป็นหมอลำไปเลยเป็นอีสานเป็นแบบแนวนั้นเลย
ใช่ครับ จะมีแนวลำซิ่งด้วยเพลงหนึ่งปลาขอกั้ง
นะครับ ปลาก่อกั้ง
ปลาขอ
ปลาขอ
ปลาคอก็คือปลาช่อน
ปลาขอกั้งปลาช่อนครับ
โอ้ ยมีความรู้ครับผม
เออ ได้แค่ปลาตัวเดียวนะ
ปลาขอกั้งนะครับสิบ
ปลากั้งรู้จักไหมปลากั้ง
ปลากั้ง
อ่า
ฮะ
ปลากั้งเลยครับ
ปลากั้งมันจะ
นี่ถ้าดองแล้วดองน้ำปลาแล้วมีไข่ด้วยนะ
ทำไม
เหมือนกั้งวะ
เอาปลาไม่ใช่ไม่ใช่
อ๋อ
คนคนละปลาคนละกั้งแล้ว
แถบมหาชัย
นะฮะตรงนี้นะครับสิบเพลงนะครับที่อยู่ในอัลบั้มนี้นะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้ได้ฟังแน่นอนนะครับเมื่อไหร่ฮะนี่ปีหน้าปะได้
ครับ
ก็น่าจะปีหน้าแล้วครับเพราะว่านี่ก็ใกล้สิ้นปีแล้ว
ได้ปะ ไกล
บ้าอีกแค่ไม่กี่วันจะปีหน้าแล้ว
แป๊บแป๊บเดียวได้ฟังแน่นอนนะครับมีเพลงไหนอยากจะแนะนำไหมฮะนอกจากสองเพลงที่ที่ได้เปิดตัวไปแล้วนะครับ
แม่ ครับผม
ก็มีเพลงอย่าตัวอ้ายอีกเด้อนะครับ
อย่าตัวไอ้เด้อ
ก็คือ
เป็นเพลงช้า
อย่าหลอกพี่อีกนะ
ใช่ครับ
เอ้ยอย่า
เออ
แปลได้หมด
แปลได้แปลได้
คือเขาเขาหลอกแล้วครั้งหนึ่งเขาไปแล้วพอ
ไม่ธรรมดา
อ่าฮะ
เขาอกหักเขากลับมาเราก็ยังยอมรับเขาอยู่ดีอ่ะ
ครับ อ
ครับ
เพราะเรารักเขา
ืม
เพลงนี้ก็เป็นเพลงช้าเหมือนกันนะครับและในสิบเพลงนี้นะครับก็ได้ได้ได้คุณครู
ใช่ครับ
มาแต่งหลากหลายคุณครูด้วยกันใช่ไหมครับมีมีใครบ้างีฮะ
ใช่ครับก็ม อาจารย์หล่อนาปัง
ครับ
แล้วก็อาจารย์อะไรหลายๆหลายๆท่านเลยครับ
หลายๆท่านเลยนะครับ
อ่า
แล้วปัจจุบันนี้ร่วมงานกับอ่าสังกัดอะไรอยู่อยู่
อาจารย์บัญญัติ ตอนนี้ทำเองครับ
ทำเองเลยโอ้โหไม่ธรรมดา
ทำเองนะครับ
คือสังกัดทำเอง
สังกัดทำเอง
สังกัดทำเองครับ
อันนี้นี่มีศิลปินอยู่หลายหลายท่านนะเพราะไปสัมภาษณ์
ครับ มาเคย
สนใจป่ะสนใจป่ะสนใจอยู่ในสังกัดป่ะ
เราตอนช่วงนี้
เออได้เลยเดี๋ยวผมไปลำเวลาอยู่ข้างๆขาดแดนเซอร์ขาดคน
ครับผม
อ่าใช่
ยกไฟยกของนะครับนี่
อ๋อ
เออ
เลยนะฮะพี่แมนแล้วนี่
backstage นะครับช่วงนี้
ดูหน่วยก้าน
ครับผม
กำลังฟิตอยู่
พี่แอนเฟิร์ม
ครับผม
แน่นอนนะ
พูดถึง เอ็ม วี กันบ้างดีกว่า เอ็มวี
ครับ
เนี่ยตอนนี้ที่บอกว่าจะเริ่มถ่ายทำเนี่ยจะมีกี่เพลงครับ
สองเพลงครับ
ครับ
สองเพลง
ก็มีเฮ็ดจังไหนใจมันฮัก
อ่า
แล้วก็น้ำตาอาบกุหลาบแดงครับ
ครับผมนะก็ถือว่าเป็นซิงเกิลที่ปล่อยออกมาเลยนี่จะเล่นเป็นพระเอกเองหรือเปล่าฮะ
ครับผม
โอ้โห
ครับผม
หน้าไม่ผ่านครับหน้าไม่ผ่าน
เฮ้ย
ถ้ายังไงแล้วนี่
ลำอย่างเดียว
นะครับผม
เอ่อฝากเนื้อฝากตัวพี่เจไผ่ด้วยนะ
อ่าอย่าฝากผมเลยนี่คือพระเอก เอ็ม วี ที่เล่นมาแล้วหลากหลาย
โอ้ผม ผมเล่น music มาซะช้ำแล้วนะ
ทำไมฮะ
ไม่ใช่เพลงเขาช้ำนะ
ครับผม
เล่นซะตัวเนื้อช้ำหมดแล้ว
โอ้โห
ชอบ
เอ๊ะมิวสิกอะไรอยู่เนื้อตัวช้ำ
เออนะครับไม่ธรรมดาในในลองสักท่อนนี้ฉากที่ต้องตบผู้หญิงเตะหมาตบเด็ก
บ้า
ครับฮะ
นี่เกิดได้เพราะแย่งขนมเนนนะเนี่ย
นี่เป็น character เลยทีเดียวนะครับแน่นอนนะฮะก็เดี๋ยวก็อยู่ในช่วงถ่ายทำเดี๋ยวได้ฟังแน่นอน
ครับผม
นะครับเออนะครับและสิบเพลงเนี่ยในอัลบั้มเนี่ยนะฮะชอบเพลงไหนที่สุดหรือว่ามีเพลงไหนไหมฮะ
อย่าตัวอ้าอีกเด้อครับ
อย่าตัวไออีกเด้อ
อย่าตัวอ้ายอีกเด้อ
เพราะว่ารู้สึกว่ามันฟังแล้วมันมันอินกับเพลงนี้มากรู้สึกว่ามันเศร้าอ่ะคนที่เรา
อืม
ที่อินอินแบบนี้นี่อิงมาจากชีวิตจริงหรือเปล่า
เออ
มันก็มีส่วนนิดๆหน่อยๆ
เออ
นะฮ
ก็มีส่วน
เ
ะ
แต่แบบ
ออ
รู้สึกว่าร่องเสียงหรือว่าเออแนวเพลงหรือว่าความรู้สึกมันได้นะครับ
ครับ
ครับผม
เพลงนี้
นะครับ
สักนิดนึงดีกว่า
เออ
อยากจะฟังอย่าตัวไอ
ได้ไหม
เอาอีกแล้ว
อีกเด้อวันนี้มาต้องจัดเต็มนะวันนี้เราขายของกันให้เต็มเลยทีเดียว
จัดเต็ม ครับผม
กลับมาหาอายเจ้าคิดจังได้น้องลาเพื่อซับน้ำตาหรือเพราะว่าเลิกรากับเขาหรือเห็นแค่อายเป็นหม่องระบายอารมณ์ชั่วคราวสุดแล้วแต่ใจของเจ้าสิเลือกเอาเป็นลูกหลบภัย
โอ้โหยัง
สู้
มันเศร้าขนาดนั้นเลยเหรอ
เหมือนโดนชีวิตจริง
อ้าว
ร้องซะเสียงแหบเลยนะครับพี่พิทักษ์แบบโอ้แต่เมื่อกี้กำลังร้องแบบคือเราไม่ได้มีการเตรียมอะไรกันทั้งนั้น
เอา ครับผม
นะครับอยู่ดีๆให้ร้องก็ร้องอยู่นะฮะอีกแล้ว
<laughs>
ยังไม่
แต่ผมว่าเพลงเพลงเพลงเพราะนะครับเพลงเพลงนี้เพราะมาก
ยังไม่ได้บริหารเสียง อืมนะครับก็ถือว่าชอบเพลงนี้ที่สุดนะครับแล้วก็หลังจากเรามีซิงเกิลเป็นของตัวเองเนี่ยได้นำซิงเกิลไปแสดงที่ไหนมาแล้วบ้างฮะมีไหม
ใช่ครับ ยังครับก็ก็ก็มีเหมือนกันครับเพราะว่าตอนนี้ก็เริ่ม
ครับผมตกลงยังหรือมีฮะ
อ๋อมีแล้วครับตอนนี้คือมีไปเพราะว่าที่แรกผมว่าวงลำซิ่งไงครับ
มีมีแล้วมีแล้วครับผม ฮะ อ
ครับ
ตอนนี้คือ่ทำวงลำซิ่งด้วยนะครับผมก็ไปร้องตามงาน
า ครับผม อ่าได้มีโอกาสเอาเพลงของตัวเองเนี่ยได้ไปโชว์แล้ว
แล้วก็มีงานโชว์ตัวก็ ไปโชว์แล้วครับ
นะครับเออพี่พิณฮักก็ถือว่าแดเป็นคนที่ได้ไปทัวร์แบบคอนเสิร์ตต่างจังหวัดต่างๆเยอะแยะ
ครับผม
ใช่ครับก็ส่วนมากจะเน้นทางภาคอีสานเพราะว่า
มากมายเลยนะครับ อ่าได้ได้ไปโชว์ที่บ้านเกิดยัง
อ่า
ไปแล้วครับ
เดี๋ยว
ฮะ
ช่วงหน้าเดี๋ยวเรามาถามกันว่ามีประสบการณ์การทัวร์ที่สนุกสนานหรือว่าประทับใจที่ไหนบ้างที่ไปกันบ้างดีกว่านะครับ
ครับผม อ่า ได้เลย ครับผม
เบรกหน้าเจอกันเบรกเบรกสุดท้ายแล้วนะ
ฮะ ครับผม เบรกสุดท้ายแล้วเร็วมาก
เออเร็วมากจริงๆนะครับชั่วโมงอ่ะไม่ใช่ชั่วโมงหน้าเบรกหน้าเจอกันครับกับรายการธนบุรีวาไรตี้
ครับผม ฮะชั่วโมง ครับ ทุกรีวาไรตี้ ครับผม
จะให้มารับเมื่อไหร่เนี่ย
ไม่ต้องมารับหรอก เชิญคุณเมาให้เต็มคราบไปเลย เดี๋ยววันเนี้ยฉันจะนอนบ้านเพื่อน
อย่าลืมมาส้มตำปลาร้าลงไปด้วยนะ อยู่หลังรถอ่ะ เมื่อไหร่จะเลิกกินสักทีก็ไม่รู้ เหม็นจะตาย
อย่ามาทำเป็นพูดหน่อยเลย ที่เมื่อก่อนฉันกินอ่ะ คุณยังทั้งกอดทั้งจูบ
นั่นมันเมื่อก่อน นี่มันเดี๋ยวนี้ เฮ้ย พูดแล้วขนลุก
อืม
โอ้ยคุณ
จะอย่าฮะ
โอ้ยโอ้โหคุณนี่เพื่อนเล่นเหรอ เล่นอะไรก็ไม่รู้
เสียดายนะ เพลงนี้พวกผู้ชายไม่ได้ฟัง แต่พวกเธอก็ฟังหน่อยก็แล้วกันนะ
มาแล้วจ้าสาวๆ
เออมึงสั่งรอไว้เลยนะ เฮ้ย เดี๋ยวกูไปแป๊บนึง ส่งเมียเสียเวลาชิบเป๋งว่ะ
เพลงนี้ น่าเสียดายผู้ชายไม่ได้ รับฟัง สิ่งที่ผู้หญิงเขามีเขาเป็นเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายงี่เง่าเข้าอกเข้าใจไม่ได้สักอย่าง บางคนแย่จัง บ่อยครั้งเอาแต่ใจตัว ผู้หญิง ก็คล้ายกาแฟ จะอ่อนหรือแก่ก็ต้องอดทนคนให้ทั่ว รสชาติกลมกล่อมทั้งหอมทั้งหวานให้มันชัวชัว ต้องกวนกันก่อนจะร้อนหรือเย็นอย่าเห็นแก่ตัว ถ้าคนไม่ทั่วกินไม่อร่อย ผู้หญิง ก็คล้ายรถยนต์ จะใช้ให้ทนต้องวิ่งถนนยางมาต่อย ต้องตั้งสติก่อนจะสตาร์ทชาร์จไฟกันหน่อย ละมุนละม่อมทนุถนอมใช้กันค่อยๆขับเร็วขับบ่อย น้ำมันก็เปลืองเครื่องก็พัง เพลงนี้ น่าเสียดายผู้ชายไม่ได้ เปิดฟัง ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่าง ผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้าใจ
กาแฟเมียชงกับกาแฟเด็กชงอ่ะมึงจะกินกาแฟอะไรวะ
มันอะไปติดเด็กร้านขายกาแฟสดทำไมถึงจะไม่รู้ จริงเหรอแก
ไม่อยากจะพูดว่ะมาว่ามันเป็นของตาย แต่มันเป็นของตายจริงนะเว้ย
เพลงนี้ น่าเสียดาย ผู้ชายไม่ได้ เปิดฟัง ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่าง ผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้าใจ ก็เลยไม่รับไม่เรียนไม่รู้อะไรสักอย่าง ผู้หญิงลึกๆรู้สึกนึกคิดเช่นไรกันบ้าง ผู้ชายได้ฟังสักครั้งเธอคงเข้าใจ
ทำไมแกไม่เลิกกับมันวะ ลูกแกก็ไม่มีอ่ะ
กูถามมึงจริงเหรอวะ มึงไม่เคยรักเคยสงสารเมียมึงบ้างเหรอวะ
เออ เออ ระวังมันจะสายเกินไปนะเว้ย
เออ
ฉันสงสารมันว่ะ
ฮะ สงสารมันเนี่ยนะ
สมเพชมันด้วย ถ้ามันไม่มีฉันแล้วมันจะอยู่ยังไง พ่อแม่พี่น้องมันก็ไม่มี ทุกวันเนี้ยก็เมาเหมือนหมาทุกวันอยู่ละ ผู้ชายอย่างมันอ่ะจะคิดอะไรเป็น
แล้วมันจะคิดมากทำไมวะ ชนแก้ว
เออ
อีกอย่างนะ มันก็คงอยู่ได้ไม่นานหรอก ขนาดหมอสั่งห้ามมาแล้ว มันยังไม่ยอมหยุดเลย ทั้งเหล้าทั้งบุหรี่ ไหนจะผู้หญิงอีก ไม่เป็นมะเร็งก็คงเป็นเอดส์ตายสักวัน ฉันจะทนจนถึงวันนั้น เพราะยังไงซะ สมบัติทุกอย่าง ก็ต้องตกเป็นของฉันคนเดียว
เพลงนี้ น่าเสียดายผู้ชายไม่ได้ รับฟัง สิ่งที่ผู้หญิงเขามีเขาเป็นเช่นไรกันบ้าง
โฉมใหม่ของเว็บไซต์คนธนบุรี ดับเบิลยู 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 ดอท มิวสิกรีแลกซ์ ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ลูกทุ่งกรุงทน ดอท คอม ดับเบิลยู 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 ดอท เพลย์ เก้าแปดเจ็ดห้า ดอท เอฟ เอ็ม ดับเบิลยู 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 ดอท ธนบุรี ดอท ทีวี รับชมรับฟังพร้อมกันได้ในโลกออนไลน์ ร่วมโหวตศิลปินในดวงใจจาก เจ็ด ค่ายเพลงที่คุณชื่นชอบ กับกิจกรรม Dinner with Singer ครั้งที่ สอง ลุ้นไปดินเนอร์แบบ Exclusive ที่ห้อง Stella Palace Buffet บนตึกใบหยกสกายชั้น เจ็ดสิบเก้า พิมพ์ ดี หนึ่ง โหวตให้ต้นมีนาจาก My Friend Entertainment พิมพ์ ดี สอง โหวตให้นุชวิลาวันจากอาสยาม พิมพ์ ดี สาม โหวตให้ยิ้มสุทธิดาจากชัวร์เอนเตอร์เทนเมนต์ พิมพ์ ดี สี่ โหวตให้ไทยวัชรินทร์จากลูกทุ่งแฟนเทเชีย พิมพ์ ดี ห้า โหวตให้ข้าวทิพย์ธิดาดินจากแกรมมี่โกลด์ พิมพ์ ดี หก โหวตให้ไอซ์อูคูเลเล่จากรถไฟดนตรี พิมพ์ ดี เจ็ด โหวตให้โน้ตมหัศจรรย์จาก บี บี Record หนึ่งโหวตต่อหนึ่งศิลปิน ส่งมาที่ สี่แปดตองหนึ่งสองสาม เริ่มโหวตได้แล้ววันนี้ถึง สามสิบ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
เย้ กลับมาอยู่กันต่อแล้วนะครับเบรกสุดท้ายแล้วนะครับกับรายการธนบุรี แม่ขอนานด้วยนะครับผม
ธนบุรีวาไรตี้นั่นเองครับผม
นะฮะโอ้โหเบรกสุดท้ายแบบรวดเร็วมากคุยกันแป๊บๆนะครับเวลาจะหมดแล้วนะครับลืมสี่แปดต้องหนึ่งสองห้าส่งเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะฮะ
เออ ใช่แล้วนะครับอย่าลืมด้วยแล้วก็ใครนะที่อยากจะติดตามรายการธนบุรีวาไรตี้นะครับอย่าลืมด้วยทาง
นะครับ ครับ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดับเบิลยูดอท
ครับ
ธนบุรี ดอท ทีวีนั่นเอง
ทีวี หรือว่าง่ายๆเลยไปโหลดแอปซะใส่มือถือของคุณนะครับกับแอปพลิเคชันของเรา
ครับผม แอปพอ
แอปพลิเคชัน
เอา
ครับ
ร้องเป็นกบเลย
ธนบุรีเอฟ เอ็มแน่นอนเออนะครับก็จะได้ดูเราแล้วก็รวมไปถึงสามคลื่นวิทยุของเราด้วย
ครับผม ครับ
นะครับเมื่อกี้
เบรกสุดท้ายค้างเอาไว้นะครับกับการไปทัวร์การแสดงครับพี่
อ่า อ่าฮะ
ทัวร์การแสดงเนี่ยแน่นอนต้องมีแบบเจออะไรที่แบบหลากหลาย
ครับผม
มีเหตุการณ์ไหนที่ประทับใจไหมฮะ
อืม
ก็ส่วนมากถ้าไปโชว์ตามงานต่างๆก็จะประทับใจกับทุกที่นะครับ
ครับผม
ครับผม
เพราะว่าส่วนมากเราไปแล้วมีงานติดตาม
อ่า
อ่า
เขาบอกเขาชอบเรา
ครับ
ครับ
เขาบอกไม่รู้ว่าไงเขาบอกว่าเออเราเล่นดีอะไรอย่างเงี้ย
อ่
นี
เขาจะจะ
า
่
จะจ้างต่ออีกอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม
ครับ
ก็ประทับใจครับ
เรามีความฮา มีความสนุกสนานในการแบบร้องเพลงด้วยนอกจากร้องเพลงเพราะนะครับมี
ใช่ครับ
entertain ด้วย
ครับ
นะฮะใช่ไหมครับแล้วก็ได้มีโอกาสไปเล่นที่บ้านเกิดหรือยังเมื่อกี้อุบลอุบลได้ไปแสดงยัง
ไปแล้วครับไปแล้ว
ไปมาแล้ว
ประทับใจครับประทับใจ
เอ
ตอบรับเป็นไงบ้างครับ
อ
โอ้ดีมากครับดีมาก
ครับผม
คือเอ่อตั้งแต่ที่เกณฑ์ไปจากที่บ้าน
ใช่
อ๋อ
เตรียมไปเยอะมากเลยเตรียมไปเยอะมากเลยหน้า
เอาตามตามไปตามไปเออ
เออตามไปตามไปให้กำลังใจ
หน้าไม้เลอะ
นะครับแล้วก็ต้องบอกว่าอ่าพี่พิณฮักเนี่ยนะครับก็ร้องเพลงมานานแล้วนึกยังไงถึงว่าตอนนี้เนี่ยได้เวลาแล้วเนี่ยที่เราจะทำอัลบั้มของตัวเองมีซิงเกิลเป็นของตัวเองสักทีทำไมถึงคิดว่าตอนนี้
น่าจะโอกาสนะครับ
ครับ
โอกาสมาถึงก็อยากจะลองทำดูเพราะว่าครูเพลงหลายๆท่านก็บอกเออโอเคนะลองทำดูตรงนี้เพราะว่าเราอายุก็เริ่มมากขึ้นแล้วถ้าไม่ทำตอนนี้เราจะทำตอนไหน
ครับ อ่าฮะ อ่
ครับ
โอกาสสุดท้ายแล้วเราก็โอ
า
อ่า
ก็คือคือ
เคอยากจะทำ
โค้งสุดท้าย
ครับผม
สุดท้ายครับ
ด้วยสภาวะวุฒิภาวะอะไรที่พร้อม
ใช่ครับใช่
เออ
แล้วอ่ะสักทีวะนะครับเพราะว่าเราก็แบบร้องเพลงมานานนะครับตอนหนุ่มๆเนี่ยเราก็แบบทัวร์อย่างเดียว
อ่า อ่า ใช่ ใช่
ร้องอย่างเดียว
อืม
แล้วมันไม่มีโอกาสด้วยครับจังหวะยังไม่ได้
อืม นะครับ นี่นะครับมีศิลปินในดวงใจไหมฮะศิลปิน
ศิลปินในดวงใจ
ที่ชื่นชอบอะไรอย่างนี้
โอ้ชอบชอบได้หลายท่านด้วยครับถ้าเป็น
ครับผม
อีสานรุ่นเก่าๆก็เยอะนะครับไม่ว่าจะเป็นสาธิตทองจันทร์
ฮะ อื
อ่า
อันนี้รุ่นเฉลิมพลวรรณคำ
ม ครับผม
ครับ
อืมพรศักดิ์ส่องแสงนี่ชอบนะครับ
โอ้โห
<laughs> ชอบเก่าๆ
นะครับนะฮะก็ชื่นชอบหลายคนนะครับและยึดถือเขาเป็นแบบเออเออไอด
เก่า ใช่ครับ ใช่ครับ
ไอดอล
อลแบบร้องเพลงไหมนะฮะ
ใช่ อย่างสาธิตทองจันทร์เฉลิมพลเนี่ยผมก็ชอบเพราะว่าส่วนมากจะแนวลำอะไรเงี้ย
ครับ
ชอบ
นี่
แล้วอย่างนี้นี่มีทัวร์บ่อยๆนี่เหตุการณ์ประทับใจเนี่ยประทับใจหมดแต่มีเหตุการณ์แปลกๆไหมฮะ
อ่า
แปลกๆไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็ปกตินะครับ
ครับผม
ไม่มีไม่ค่อยมี
ไม่มี
คือแบบไม่ไม่ค่อยเจอแปลกแบบเดินเข้ามาแบบปุ๊บอยู่ดีๆดึงเราลงเวทีเลย
<laughs>
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ย
เออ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 
มีมีครับอันนี้มีมีครับมี
เออ
นี่
มีเพราะว่าไปเล่นที่อุบลนะครับผม
ครับ
ครับ
เราก็แบบกำลังร้องเพลงดีๆแล้วเขายื่นจับมือ
ฮะ
จับมือแล้วดึงเลยแล้วเข่าผมนี่ไปโดนกับเนี่ยรางไฟเนี่ยแตกหมดเลยอ่ะ
อ๋อ
โอ้
ดีไม่ช็อต
หัวเข่าหล่นเลยแล้วเราเราเราร้องโอ้ยออกหน้าไมค์ด้วยก็ไม่ได้ไม่ได้หมายถึงว่าเราก็ร้องต่อไป
โอ้ยเลยแบบดึงเลย ไม่เราก็ต้องโอ้ยอยู่แล้วล่ะเพราะว่าเอออันนั้นคือแสดงสดนะครับคือเราไม่ได้อะไร
ครับ
อ่า
เงี้ยเพราะเราก็ไม่เออแบบ
อืม
ตั้งใจว่าเออเราเขาจะดึงเราอะไรอย่างเงี้ย
อ่าเราก็ไม่รู้ตัวลำพังพอล้มไปปุ๊บจะตะโกนโอ้ยเจ็บออกไมค์ก็ไม่ได้
เออ
โอ้
ก็
กำลังเอื้อนลูกคออยู่
ก็เลยโอ้ยเจ็บ
<laughs> ก็เอื้อนเป็นลูกคอกันไปเลยเออ
ใส่ไปแบบนั้นไปนะฮะ
นั้นก็หน้าเวทีหมอลำใช่ใช่ครับถึงว่าระวัง
ถือว่าต้องระมัดระวังตัวดีๆนะครับดีว่าแค่หัวเข่าไปชนถ้าเกิดจับมือแล้วลูดไปทั้งแหวนทั้งนาฬิกาอย่างนี้เรียบร้อย
โอ้โหอันนั้นอันนั้นไม่ได้
อันนี้วิ่งตามก็วิ่งตาม
ครับผมอันนั้นอันนั้น
อันนั้นไม่ได้แฟนคลับ
ครับอันนั้น
นะฮะอันนั้นแฟนรักของ
ไปขโมยเออนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านอกจากร้องเพลงเนี่ยนะครับพี่พิณฮักเนี่ยทำอะไรอยู่อย่างอื่นอีกไหมฮะ
ตอนนี้ยังไม่ได้ทำอะไรครับ
ครับผม
ก็ร้องเพลงนะทำวงอย่างเดียวครับวงลำซิ่งอย่างเดียว
อืมนะครับเคยคิดไหมฮะว่าถ้าเกิดสมมติเราไม่ได้เป็นนักร้องหรือว่าเราไม่ได้อยู่วงการหมอลำมาตั้งแต่เด็กเนี่ยเรามีความฝันอยากจะเป็นอะไรไหมฮะ
อืม
คือคือตอนนี้นะครับคือเราอยู่ในวงการนี้เราก็อยากจะเปิดร้านอาหาร
ครับ
ครับ
เป็นอย่างเดียวคือเนี่ยร้านอาหารราดส้มตำอะไรอย่างเงี้ย
เอ
อ่า
ชอบอยู่แล้ว
ออันนี้เข้าทาง
แหมพอพูด
ไก่ย่างเนี่ย
พูดถึงแล้วเกินน้ำลายเอื้อกเลยฮะ
เกิดทำลายเอื้อกเลยอันนี้ก็คือแบบเออเราเปิดร้านปุ๊บเราก็ได้ได้ไปร้องเพลงในร้านของเราด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
อืม
นะฮะตรงนี้นะครับก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับแนวทางชีวิตว่า ร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กทัวร์อยู่ในวงหมอลำเป็นกับครอบครัวแล้วก็มีซิงเกิลเป็นของตัวเองอืมนะฮะ
ครับ
ก็คงด้วยก็คงด้วยความที่เก็บประสบการณ์มาเยอะ
สุดยอด อ่า
จนได้มาเป็นซิงเกิล
ครับผม
แล้วก็มารวมกันเป็นอัลบั้มในวันนี้นะครับ
เน่นะครับต้องบอกว่าหมอลำเนี่ยนะครับเราร้องมาจนแบบโอ้โหตั้งนานละมีแนวเพลงอื่นอะไรที่อยากจะทำอีกไหมฮะสำหรับอัลบั้มหน้าหรือว่าอะไรอย่างนี้
เออ
คือผมมาอยู่ในจุดนี้ผมก็ต้องแบบคือเราถนัดในจุดนี้ครับถ้าเราเป็นร้องเพลงลูกทุ่งแท้หรือว่าอะไรเงี้ย
ครับ
อ่าฮะ
ฮะ
สำเนียงมันกลัวไม่ได้ครับเพราะว่าขนาด
อ๋อ
อืม
พูดไทยยังแบบจะแค่แรดอยู่เลย
เออแคลดแคลดบ้านผม
<laughs> รู้จักคำว่าแค่แรดไหม
แค่แรก
แคลดนี่คือยังไงฮะ
แค่แรกมันคืออะไร
ครับผมหมายถึงว่า
มันมันจะออก
มันมันฉลับฉลับไปทาง
มันมันจะทองแดงอ่ะมันจะออก
อ๋
เออ
ทองแดง
อ
เหมือนบ้านผมบ้านผมอยู่ทางเหนือบ้าน
อ่า
แม่
ผมจะว่าอู้ไทยแปลดเมืองนะปลดออกไปเออ
อ่า
กำลังจะถามเลยว่า
มันจะตกมันจะตกอีสานตลอดเงี้ยครับ
เออ
กำลังจะถามเลยว่ามีแนวโน้มไหมที่จะออกเป็นเพลงสตริงหรือว่าเป็นแนวเรโทเรียนอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม <laughs> เราบอกแบบแนวพี่ตูนอย่างงี้อะไรอย่างนี้เลย
ถ้าหน้าตาเหมือนน้องแนนกับน้องไผ่นี่เราทำอยู่ครับ
โอ้โห
โอ้เจอเจอคำว่าทาแรดเข้าไปเนี่ยผมไม่กล้าถามต่อเลย
ครับ โอ้ยลำบากเลยทีเดียวนะครับเรามีเพลงมีซิงเกิลแล้วใกล้จะออกอัลบั้มแบบนี้แล้วนะครับมีใครที่อาจจะขอบคุณไหมฮะตรงนี้
ก็ตอนนี้นะครับผมก็อยากจะขอบคุณครูบาอาจารย์ทุกๆท่านด้วยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนแล้วก็แฟนเพลงทุกๆชมรมด้วยนะครับที่
ครับผม
ครับ
จะไป เราไปทัวร์คอนเสิร์ตที่ไหนก็ให้กำลังใจอย่างดีนะครับ
ครับ
ครับผม
และที่ลืมไม่ได้ก็คือขอบคุณธนบุรีวาไรตี้
โอ
ในจุดนี้
้
นี่โอ้โห
นะครับผม ขอบคุณ
เช่น
แน่นอน
มากครับ
เดียวกันนะฮะ
นะครับถ้า เอ็ม วี ออกเมื่อไหร่นะครับมีซิงเกิลใหม่มาโปรโมทได้เลยนะครับมาคลื่นวิทยุของเราหรือว่ามารายการธนบุรีวาไรตี้ของเราก็ได้
ครับ
ครับ
ด้วย
ให้ทิ้งท้ายครับกับช่องทางการติดต่อของพี่ หรือว่าอยากจะติดต่องานโชว์งานแสดงอะไรแบบนี้
นะครับ อ่า
ก็ติดต่อผมโดยตรงเลยนะครับ
ครับ
เบอร์นะครับ ศูนย์ แปด เก้า ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม เก้า ห้า เก้า นะครับ
อืม
โดยตรงเลยหรือว่าจะติดต่อทาง ทีมงานรายการก็ได้นะครับ
ได้ติดต่อมาทางธนบุรีวาไรตี้ของเราก็ได้นะครับ
ได้ ใช่ครับผม
ครับผม
ทางเอส เอ็ม เอส ของเราก็ได้สี่แปด
ราคาเป็นกันเองครับ
สี่แปดสองหนึ่งสองห้า
อืม นี่
ราคาเป็นกันเองนะครับก็สิบบาทยี่สิบบาทแล้วก็ไปครับ
ครับ เอ้ยเอ้ยน้อยไปโอ้ยแค่เดินออกจากปากซอยก็หมดแล้วยี่สิบบาท
งานฟรีก็ไปครับงานการกุศล
เออ เอ
เออ
อ
งานบุญไปหมดครับ
ครับผม
นี่นะครับสุดยอดมากเลยนะครับ
อ่ะยังไงนะครับวันนี้ขอบคุณด้วยนะครับกับพี่พิน
พิทักษ์รักไทยครับ
พี่พินทองรักไทย แหละจะบอกว่าพี่พินทองรักนะจ๊ะอะไรอย่างเงี้ย
ครับผมครับ
คุยกันมาเป็นชั่วโมงแล้วนะครับมาจำชื่อตอนสุดท้ายไม่ได้ด้วยนะครับพี่พิทักษ์รักไทยของเราก็สุดยอดมากเลยนะครับยังไงวันนี้ผมสองคนนะครับผมไผ่ปฏิพัฒน์ช่วยเจริญครับ
ครับผม ครับผมผมพี่เจแมนธีรเศรษฐ์ชูศรีสิทธิ์ครับผม
หมดเวลาแล้วนะครับกลับมาเจอกับรายการของเราในวันและเวลาดีๆแบบนี้ได้เลยกับรายการโจเรวาไร
โจเรวาไรตี้ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อายนี้คือปลาคอกัง หากินตามฝั่งที่น้ำตื้นดอกสาว น้ำลึกอายบอกกล้าลงไป ยันปลาเข่งใหญ่สวบให้ดิ้นดาวดาว คนมาปลาคอกังมันหาว คนมาปลาคอกังมันหาวอาชีพสาวสาวปลาเข็งน้อยเป็นผู้ มาเด้อซุ่มปลาเข่งน้อยให้เฝ้าล่องลอยมาหาอายที่รออยู่ ปลาคอกังเฝ้ารอจนง้อยเพราะปลาเข่งน้อยอยู่ริมฝั่งจูลู อายนี่กลัวแต่น้องไปหาปลาบู อายนี่กลัวแต่น้องไปหาปลาบูเขาจะสวบหนูปลาเข็งน้อยเป็นเหยื่อเขาจะสวบหนูปลาเข็งน้อยเป็นเหยื่อ ได้นางนั้นมาเป็นเมียได้นางนั้นมาเป็นเมียคงสิเสียเงินหน่อยแต่งบ่หลายคือปลาเข่งใหญ่เข่งใหญ่เข่งใหญ่แน่นอนนางเอ้ยนางเอ้ยนางเอ้ยแต่งเป็นแสนเพิ่นเอาบ่ได้ บ่ได้เอ้ยบ่ได้บ่ได้ปลาเข่งหน่อยอย่ามาแพงไอ้ขอแต่งเพียงสองสามหมื่นไอ้ขอบืนใส่ค่าดองเจ้าเอาหรือบ่เอา ปลาเข่งน้อย อายนี้คือปลาคอกังหากินตามฝั่งเป็นเพื่อนปลาเข่งน้อย บ่อาจเทียบปลาเข่งใหญ่ที่จะบอกให้ชอบแต่ปลาเข่งน้อยปลาเข่งใหญ่อย่ามาไกลตัวคอย ปลาเข่งใหญ่อย่ามาไกลตัวคอยชอบปลาเข่งน้อยอายบ่ชอบปลาเข่งใหญ่ ชอบปลาเข่งน้อยอายบ่มักปลาเข่ง ใหญ่ เอาฮะนี่สาวคนใดคนใดเลี้ยงปลาเข่งน้อยเข่งน้อยให้ปล่อยมาเลยมาสอนกับพี่กับพี่แน่นอนนางเอ้ยนางเอ้ยนางเอ้ยปลาคอกังแข็งแรงดีบ่อ่อนแอบ่ต้องกลัวดอกน้องดอกน้องตัวหน่อยแต่ยาวมาเด้อสาวขันอยากได้แนวนอ ปากคอ กัง